มันมันพุ่งมาเลยหรือไงเราเราพูดไปเลยมันมันยังไงมันมันมายังไงลมมันมา
เนี่ยเนี่ยแตกหมดเลย
มาเลย มันมาดัน ล่มไปเลยเนี่ยเสาล่มทับเสาไฟหัก
อายุประมาณ
ทีละกองทีละกอง หมดไปทั้งทั้งแถบเลยใช่ไหมเพราะมันมันมันมีแตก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 เลยตรงที่
ที่ มาสองลูกคนเดียววานอ่ะ
ต้นหัก ป้ากี่ไร่เนี่ย
วันนะ วง
บ้านเลขที่เท่าไหร่กัน
มันเลขที่
อะไรเรียนนี่ค่ะ
กำนันทักโทรมาพอดีวันนักข่าวมา
กึ่งไอ้อย่างที่ว่ามันก็โค้งไปแล้วเนี่ย
พอได้รับแจ้งปุ๊บอบตก็ส่งเจ้าหน้าที่ลงสำรวจเบื้องต้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ทางผู้ใหญ่บ้านผู้นำอบตทั้งหมด
ครับ
ให้ช่วยดูแลแล้วก็ให้เจ้าเจ้าของบ้านเจ้าของที่มาแจ้งความเสียหายเบื้องต้น แล้ววันนี้เราออกมาทีมงาน
ครับ
มาตรวจสอบ
แล้วคราวนี้ทางเทศบาลจะช่วย
ก็คงจะต้องไปรวบรวมข้อมูลแล้วดูระเบียบหลักเกณฑ์เรื่องของการจ่าย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสวนยางหรือไม่ก็บ้านพักอาศัย
ครับแล้วงบของอ่ากองทุนผู้ประสบภัยของจังหวัดนะ
คงคงจะดูเรื่องที่คุยเรียนท่านนายกไว้นะคะก็คงจะดูเรื่องของอบตเบื้องต้นก่อน
ครับ ครับ
ถ้าไม่ไหวเยอะเกินไปก็คงจะรายงานทางอำเภอจังหวัดต่อไป
ครับแต่ครั้นี้ยังไม่ได้ประกาศเป็นภาวะ
ยัง ค่ะยังคือเอ่อรายงานอำเภอแจ้งภัยพิบัติแล้ว
อ๋อแจ้ง
เพื่อประกาศเป็นภัยพิบัติ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวอบตก็ดำเนินการตามระเบียบ
ครับ
งบประมาณเพื่อช่วยเหลือต่อไปค่ะ
ครับ ครับผม